สวัสดีค่ะ นี่คือรายการหนึ่งคำถามกับอาดัมเอวา คุณมีเวลา 30 วินาทีในการตอบคำถาม ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ สำหรับคำถามในวันนี้คือ อะไรคือความจริง 3 ประการเกี่ยวกับพระเยซูที่อาจารย์เปาโลสอนว่าเป็นข่าวประเสริฐ
สำหรับคำตอบนะครับ ความจริง3ประการเกี่ยวกับพระเยซูเป็นข่าวประเสริฐคือ 1. พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพราะบาปของเรา 2. พระเยซูทรงถูกฝัง และ 3. ในวันที่3พระองค์ทรงฟื้นคืนจากความตาย
ดังที่1โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 3-4 ได้บันทึกไว้ค่ะว่า เพราะเรื่องที่ข้าพเจ้าได้รับมานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และข้าพเจ้าได้ถ่ายทอดให้ท่านคือ พระคริสต์ทรงวายพระชนม์เพราะบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ทรงถูกฝังไว้และในวันที่3พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตายตามที่พระคัมภีร์ระบุไว้ ตอบกันถูกไหมคะ แล้วกลับมาค้นหาความจริงจากพระคัมภีร์กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกท่านครับ สวัสดีครับ